สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับเราอยากจะมา discuss ชวนทุกคน discuss พูดคุยกันละกัน ถึงคำถามที่เราคิดว่าคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์หลายคน ก็น่าจะเคยได้โดนถามมาก่อนแล้วล่ะ หรือกระทั่งว่าถ้าใครได้สิงอยู่ในกลุ่มของ Programming โปรแกรมเมอร์เมืองไทยหลายๆกลุ่มเอ่อบ้างก็กาว บ้างก็ beyond control ทุกๆอย่างเหนือทฤษฎีทุกอย่างไปแล้ว ก็เอาพวกนั้นช่างมันแล้วกันนะครับ แต่ว่าเออคำถามที่เราคิดว่าน่าสนใจแล้วก็เป็นคำถามที่เออเราอยากจะมาตอบคำถามเรื่องนี้แล้วกันคำถามที่ว่านี้ก็คือว่าถ้าเราจะเรียน Programming เราควรจะเรียนภาษาอะไรเป็นภาษาแรก เออ เราคิดว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจและคนหลายๆคนน่ะ เรามองว่าอาจจะมีมุมมองที่ค่อนข้างแตกต่างกันออกไปในหลายๆบริบทละกัน อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแชร์ในบริบทของเราด้วย และเราก็จะเล่าในบริบทของคำตอบที่เราได้อ่านมาในหลายๆรอบที่ผ่านมาเนาะ เริ่มจากของคนอื่นก่อนละกัน ของคนอื่นเนี่ย เท่าที่เราอ่านมาส่วนใหญ่นะครับ เขาจะมาในบริบทที่ว่า เออ คุณเรียน Programming ไปเพื่อเขียนอะไร เช่น let's say คุณเอาไปใช้ในการเขียนเว็บอย่างเงี้ยครับ เขาจะแนะนำว่า เฮ้ย คุณไปเรียน JavaScript ไหม เพราะว่า เออ JavaScript เนี่ย มันเป็นภาษาที่เราใช้งานในทั้ง front end ใช่ไหมครับ ก็คือพวกงานพวก React พวก Vue.js ต่างๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็ back end เองเนี่ย Node.js ก็ on บน เจ เอส ถูกไหม หรือว่าภาษาตัวไอตัว Bun ใช่ไหม ก็เป็นแบบตัว เจ เอส runtime ตัวใหม่ใช่ป่ะ ก็แบบโหเร็วจีร้อนแรงไปเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคนก็จะแนะนำว่า เฮ้ย คุณลองไปเรียน เจ เอส ดูไหม JavaScript ดูไหม อะไรแบบนี้ หรือว่า เฮ้ย ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะทำพวก mobile application อย่างเงี้ยครับ อ่ะ let's say เป็น iOS application บนบน Apple ecosystem ทั้งหลายเนี่ย คุณก็เหลือแค่ option เดียวก็คือการเรียนภาษา Swift ใช่ป่ะ เออ ลักษณะมันจะอารมณ์แบบนี้ก็คือ ถ้าคุณอยากจะนำไปใช้ทำอะไร คุณก็เรียนในภาษานั้น อันนี้ก็คือเป็นบริบทที่คนหลายๆคนก็ค่อนข้างแนะนำใน solution แบบนี้ละกัน แต่เราอยากจะพาทุกคนมาเล่าในอีกอีกบริบทหนึ่งละกัน <laughs> เป็นอาจจะเป็นคำตอบที่เราคิดว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยด้วย เออ ว่าทำไมภาษาแรกเนี่ยมันถึงสำคัญ เออ การที่คุณจะเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยทำไมภาษาแรกถึงเป็นภาษาที่สำคัญมาก โอเคปะคุณเคยสงสัยไหมครับว่า เฮ้ยทำไมโปรแกรมเมอร์หนึ่งคนเนี่ยเขาถึงสามารถเขียนโปรแกรมได้หลายภาษามาก อ่ะ เช่นผมอย่างเงี้ย อ่ะ ผมเขียน พี เอช พี ได้ ผมเขียน C ได้ ผมเขียน Assembly ได้ ผมเขียน Pascal ได้ เขียน Rust ได้ เขียน Go ได้ <laughs> คืออีกหลายภาษามากที่ผมเขียนได้ ทำไมผมถึงสามารถเขียนได้หลายภาษามากๆเลยล่ะ คำตอบมันง่ายมากครับ ถ้าใครที่เรียน Computer Science มา เราว่าทุกคนน่าจะตอบได้ เพราะว่าถ้าเราเคยเรียน Computer Science มา เราจะรู้ว่าทุก Programming Pattern นะครับ ทุก Programming Language มันจะมี Programming Pattern ที่ คล้ายเคียงกัน ใกล้เคียงกัน คล้ายเคียง คล้ายกัน เออ โอเคไหมมันโปรแกรมที่คล้ายกัน let's say เช่น คอนเซปต์ง่ายๆ เช่น flow control อย่างเงี้ยครับว่าอ่ะโปรแกรมมันจะต้องทำงานจากบนลงล่างเสมอ มี condition มีคอนเซปต์ของตัวแปร มีคอนเซปต์ของ loop ใช่ป่ะ โอเค assembly อาจจะมี loop ทิปโอเค มัน มัน มันไม่ มันภาษาสมัยเก่าเนอะมันอาจจะไม่มี loop ในความเป็นจริงเนอะแต่ว่ามันมี loop จริงๆ แบบวิธีการทำให้มันเป็น loop อะนะ เออ คือมันมีคอนเซปต์พวกเนี้ย relies on อยู่ข้างล่างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่า ภาษาเนี้ยมันมีลักษณะแบบนี้ครับ เราก็สามารถที่จะแค่เหมือนเรียน syntax ใหม่ แล้วเราก็จุ๊บ กระโดดเข้าไปเขียนได้เลย โอเค คุณอาจจะพอคุณเขียนเขียนไป คุณอาจจะเริ่มเข้าใจ pattern ของภาษามากขึ้น คุณเริ่มเข้าใจกฎเกณฑ์ของภาษามากขึ้น แต่เหนือสิ่งอื่นใด ถ้าเราเข้าใจเรื่องพื้นฐานของการเขียนโปรแกรมอยู่แล้ว ทักษะการแก้ปัญหาอยู่แล้ว ไม่ว่า คุณจะไปเขียนโปรแกรมอะไร มันจะ ไม่มีปัญหาเลย Let's say ว่าตอนที่ผมเรียน Golang เงี้ย ผมใช้เวลาเรียน Golang ประมาณ สองชั่วโมง เออ <laughs> ก็เขียนได้ หรือตอนที่เรียน เจ เอส อย่างเงี้ย ก็ไปฝึกงานแล้วก็โดน <laughs> ไม่เคยเขียน เจ เอส มาก่อน พูดตรงๆว่าเขียน เจ เอส ไม่เป็นเลย ศูนย์แบบ ปกติเขียนแค่ พี เอช พี เขียน เอช ที เอ็ม แอล เขียน ซี เอส เอส จบ ไม่ไม่เขียน เจ เอส เลย อยู่ดีๆ ต้องมานั่งทำแบบ React เจ เอส อย่างเงี้ย <laughs> เขียนอยู่ดีๆแบบโยนโยนว่าอ้าวเออ you you ฝึก front end ใช่ป่ะ you ก็ต้องเขียน React ใช่ป่ะเออเอ้า ก่อนจะ React อะ เจ เอส กูยังไม่รอดเลย <laughs> อะไรแบบเนี้ย ซึ่งเราก็ใช้เวลาแบบแป๊บเดียวอะไม่กี่วันเราก็เขียนได้ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าภาษา Programming อะครับ มันมีคอนเซปต์อะไรบ้างที่มันเป็นพื้นฐาน เราก็แค่ไปนั่งหาว่า อ๋อ ไอคอนเซปต์ตรงเนี้ยมันเขียนลักษณะแบบนี้ มันตั้งชื่อแบบนี้นะ มันใช้keyword แบบนี้ มี reserve word แบบนั้น เราก็สามารถ move ไปเขียนภาษาอะไรก็ได้ ได้ทั้งหมดเลย ดังนั้น มันเลยกลับไปย้อนว่า แล้วภาษาแรกล่ะ ภาษาแรกที่เราควรจะเรียนมันคือภาษาอะไร ที่เราพูดมาเมื่อกี้มันคือภาษาอื่นๆเลยใช่ปะ เออ ดังนั้นภาษาแรก มันควรจะต้องเป็นภาษาที่ มันมีคอนเซปต์ที่เรียบง่าย เข้าใจง่าย สามารถต่อยอดได้ นั่นเอง นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเวลาถ้าคุณเรียนในมหาลัยอะครับคุณเรียน Computer Science อย่างเงี้ยครับทำไมส่วนใหญ่แล้วเขาถึงจะเริ่มสอนด้วยภาษา C C plus plus ขึ้นมา หรือในหลักสูตรใหม่ๆ บางที่อาจจะเริ่มสอนเป็น Python ขึ้นมา เพราะว่าภาษาพวกนี้ครับ มันมีความ simple ค่อนข้าง simple มากๆ โอเคปะเช่น C lang เอ่อ C ภาษา C อย่างเงี้ยครับ มันมีมันเป็นภาษาที่ค่อนข้างอายุเยอะ แล้วก็ยังใช้งานอยู่เนอะใครบอกว่าภาษา C ไม่ถูกใช้งานนะมีละใช้ <laughs> เออ โอเคไหมใช้ทำ เอ็ม แอล ใช้ทำพวก Bioinformatics โอเคไหมมันยังใช้อยู่นะครับ ภาษา C มันเป็นภาษาที่ค่อนข้างเก่า เพราะฉะนั้นเรื่องของคอนเซปต์อะไรที่มันมีตัวช่วยเยอะๆ มันจะไม่มี โอเคปะเช่นพวกคอนเซปต์อย่างเรื่องของ string เนี่ยครับ string หรือว่าพวก array list ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ มันมันจะไม่ได้ถูก implement เข้ามาในภาษา C อะเนาะ เพราะมันเป็นภาษาที่ค่อนข้างเก่า หรือว่า stack queue data structure อะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันไม่มีแบบ built in มาในภาษาเลย มันไม่มีเนาะ ซึ่งเมื่อเทียบกับเราเทียบกับพวก Python ที่เป็นภาษาที่มันเป็น high level ภาษาที่เป็น modern language หน่อยเนี่ย เขาก็จะมีพวก built in data structure บางอย่างเข้ามาให้ เขาก็จะมี concept เรื่องของ string เข้ามาให้ มี concept เรื่องของ list เข้ามาให้อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะ แต่ point หลักๆ คือมันเป็นภาษาที่ simple เข้าใจได้ง่าย ทำให้เราเข้าใจคอนเซปต์ของ flow control ได้ง่าย ทำให้เราเข้าใจคอนเซปต์ของตัวแปรได้ง่าย ทำให้เราเข้าใจการเขียนโปรแกรมได้ง่ายมากขึ้น เขาก็เลยเลือกภาษา C หรือว่า C plus plus หรือว่าภาษา Python เนี่ย เป็นภาษาแรกที่เราใช้ในการเขียนโปรแกรม ทำให้เกิดคำถามว่าแล้วถ้าสมมุติว่าคุณจะไปเรียนเอ่อ Golang เป็นภาษาแรกได้ไหม คุณจะไปเรียน C Sharp เป็นภาษาแรกได้ไหม คุณจะเรียน พี เอช พี เป็นภาษาแรกได้ไหม คำตอบก็คือได้ครับ เพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ย อย่างที่เราบอกก็คือว่าคุณจะเรียนภาษาอะไรก็ได้ครับ แบบเป็นภาษาแรกนะ คุณจะเรียนภาษาอะไรก็ได้ แต่คอนเซปต์สำคัญของภาษาแรก แล้วก็เป็นแบบ best case scenario จริงๆ คือเป็นภาษาที่เข้าใจได้ง่าย เพราะ point ของการเขียนโปรแกรมภาษาแรกอะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าคุณสามารถเขียนโปรแกรมในภาษานั้นได้ เช่น คุณเรียนภาษา C ในมหาวิทยาลัย เขาไม่ได้ expect ว่าคุณจะต้องเป็นแบบ โอ้โห expert in C lang no <laughs> เขาไม่ได้ expect แบบนั้นครับ เขา expect ให้เราเข้าใจคอนเซปต์ของการเขียนโปรแกรมมากกว่า โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นเลยบอกว่าภาษาแรกคุณเขียนอะไรก็ได้ แค่เอาเป็นภาษาที่คุณรู้สึกแบบคุณแฮปปี้กับมัน syntax คุณชอบ และเป็นภาษาที่ express การเขียนโปรแกรมคอนเซปต์พื้นฐานการเขียนโปรแกรมได้ครบถ้วน เท่านั้นเลย โอเคไหม เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะหัดเขียนโปรแกรมเพื่อไปเขียนโปรแกรมเป็นโปรแกรมเมอร์จริงๆ เราแนะนำให้เริ่มเขียนจากภาษาพวก C C plus plus มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เรารู้สึกว่ามันเข้าใจได้ง่ายมากขึ้น เข้าใจได้ง่ายมากกว่า มีคอนเซปต์ของ flow ที่ดีกว่าละกัน อ่ะ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวของเรานะครับ ไม่ว่าคุณจะเอาไปทำอะไรก็ตาม ถ้าคุณรู้คอนเซปต์พื้นฐาน อย่างที่เราบอก คุณสามารถไปต่อยอดเขียนเป็นภาษาอะไรก็ได้ เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าทุกภาษามันจะมีคอนเซปต์ที่เหมือนกันอยู่เสมอ โอเคปะอ่า ทีนี้ทุกคนอาจจะเริ่มสงคนที่เรียน com sci อาจจะเริ่มแบบสงสัยแล้วว่า แล้วทำไมเมื่อเราเรียน C ในในช่วงเทอมเทอมเทอมแรกๆ ปีแรกๆ ไปแล้วใช่ป่ะ เฮ้ยทำไมถึงกูถึงต้องไปเรียน Java วะ ในวิชา Object Oriented Programming เออ ทั้งที่จริงๆ Python มี โอ โอ พี ป่ะ มี ใช่ป่ะ Python สามารถเขียน โอ โอ พี ได้ ใช่ป่ะ โอ โอ พี เป็นคอนเซปต์ตัวหนึ่งในการเขียนโปรแกรมอะเนาะ ที่เราอ้างอิงทุกอย่างเป็น Object ใช่ป่ะ Object Oriented Programming การเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ ใช่ไหม ถามว่า เฮ้ย ทำไมต้องเขียน Java วะ Python ก็มี โอ โอ พี พี เอช พี ก็มี โอ โอ พี แล้ว why why Java man? เพราะอะไรครับ ถ้าคุณลองไปสังเกต pattern ของ โอ โอ พี ในแต่ละภาษานะ ภาษาที่มีความ strict น้อยที่สุด น้อยแบบน้อยมากๆ น้อยจนแม่งแบบมึงอย่ามี โอ โอ พี เลยคือ Python นะครับ <laughs> Python มีคลาสไหมมีครับ Python มีคอนเซปต์ของการทำ polymorphic ไหม ไม่มีตรงๆ อ้อมเอา Python มีคอนเซปต์ inheritance ไหม อ้อมๆ เขียนอ้อมๆ ได้ แต่ไม่มีตรงๆ เออ คุณลองคุณลองไปสังเกตดูดิ ใช่ป่ะ เออ แต่กลับกันครับ ภาษาที่เราใช้ในการเรียน โอ โอ พี ในมหาลัยเนี่ย ส่วนใหญ่จะเลือกใช้อะไร ใครเรียนมา Java ใช่ป่ะ คุณลองสังเกตตัว Java เทียบกับ Python เลย เอาเอาในเคสในแง่ของ โอ โอ พี อะ Java เป็นภาษาที่มีความ strict ในตัวของมันสูงมาก Java มีคอนเซปต์ของ inheritance extends ใช่ไหม Java มี ใช่ป่ะ polymorphic มีปะมี ใช่ปะเออ มีทุกคอนเซปต์เลย ใน Java ครับ มัน force เราทุกคอนเซปต์ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นภาษาที่เหมาะกับการเรียนในวิชาพวก Object Oriented Programming ใช่ปะเห็นปะคือทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมันว่าทำไมถึงเลือกสอนในภาษานี้ แต่ถามว่าถ้าเรารู้สึกว่า เออ กูไม่พอใจกับการเรียนภาษาเนี้ย ถามว่าคุณไปเรียนภาษาอื่นได้ไหมคำตอบก็คือก็ก็ได้ ไม่ใช่ปัญหาใช่ปะเออ แต่แค่ว่า Java มันอาจจะเป็นภาษาที่มัน express concept โอ โอ พี ได้ชัดเจนที่สุด มีการ force เรามากที่สุดเพื่อให้เราเข้าใจใน system design หรือว่าการออกแบบการในการใช้งานแบบ โอ โอ พี แค่นั้นเอง ใช่ปะเออ แค่ว่ามันเป็นภาษาที่เราเข้าใจได้ง่ายเฉยๆ ดังนั้นในความเป็นจริงแล้วอย่างที่เราบอกอีกครั้งก็คือว่ามันก็เป็นภาษาเขาไม่ได้ expect ที่ที่เราให้เราจะแบบ <laughs> oh, you have to expert in Java you have to implement Spring Boot no shit man <laughs> no they don't expect something like that โอเคไหม don't expect something like that เลยจริงๆ เขาไม่ได้ expect อะไรแบบนั้น ใช่ป่ะเขาแค่อยากให้เราเข้าใจคอนเซปต์ของการเขียนโปรแกรมในคอนเซปต์แบบนี้เท่านั้น เช่น หรือสมมติคุณจะไปเรียนการเขียน functional programming อย่างเงี้ย อ่ะ ถามว่า Python ทำได้ปะ Python ทำได้ครับ ใช่ป่ะ Python เขียน functional ได้ ใช่ป่ะ แต่ทำไมถึงชอบให้ไปใช้ Scala กันนะ เพราะ Scala มันเกิดมาเป็น functional programming language โดยตรงมีการ force concept ที่ชัดเจนใน syntax ของมันอยู่แล้ว ก็เลยเลือกใช้ Scala ในการเรียนกันไง เออ คือนี่แหละมันคือภาพที่เราอยากให้ทุกคนมอง เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะ เราเราอาจจะมามาในมุมของ Computer Science ซะเยอะ คือ คือเราไม่ได้มาจากสายที่ เอ่อ เราเรียนเพื่อไปเขียนโปรแกรมแบบที่ที่เรามี purpose ของการเขียนอยู่แล้วอะนึกออกปะคือบางคนอาจจะแบบเรียนเขียนโปรแกรมมาเพื่อจะไปเขียนเว็บเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราอะเรียนมาในแบบที่เป็น foundation มากกว่า เรียนในแบบที่มันเป็นวิชาการมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ คอนเซปต์ของการเขียนโปรแกรมสำหรับเราจริงๆอะ Programming language จริงๆ มันเป็นแค่ tools ตัวหนึ่งเพื่อที่จะให้เราสามารถไปแก้ปัญหาได้ได้ได้มากกว่า โอเคปะเออ เพราะฉะนั้นการที่เรามีพื้นฐานของการเขียนโปรแกรมที่ดี การที่เรามีพื้นฐานของการแก้ปัญหาที่ดีอะครับ มันจะทำให้เราสามารถเขียนโปรแกรมในภาษาอะไรก็ได้ ไม่ว่าภาษานั้นจะเป็นภาษาเกิดใหม่ หรือกระทั่ง assembly ที่แม่งเขียนยากศาสตร์ <laughs> มันก็เขียนได้ ใช่ไหม คือถ้าคุณเข้าใจคอนเซปต์อะแล้วถ้าคุณไปเรียนให้มันลึกขึ้นในความเป็นจริงแล้วครับ เช่น let's say ว่าคุณไปเรียนพวก computer architecture อย่างเงี้ยครับ คุณก็จะเข้าใจเรื่องของการที่เอ่อ ซี พี ยู มัน fetch ข้อมูลยังไง ซี พี ยู มันทำงานยังไง เอ แอล ยู มันคืออะไร อย่างเงี้ย คุณก็เรียนมันขึ้นมาใช่ไหมพอคุณเรียนในส่วนของ architecture คุณเข้าใจพวก ไอ เอส เอ ใช่ไหม คุณเข้าใจพวก system architect ต่างๆ instruction architect อะไรพวกนี้ถูกไหม คุณเข้าใจเรื่องพวกนี้มากขึ้น คุณก็เริ่มมาเข้าใจพวกเรื่องของ operating system ใช่ไหมว่า operating system หรือ โอ เอส เนี่ย มันมันทำงานยังไง แล้วเวลาที่เราเขียนโปรแกรมเนี่ย มันมันเกิดอะไรขึ้น compiler คืออะไร interpreter คืออะไร ทำไม Python ถึงช้ากว่า C ใช่ครับ ทุกทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจาก foundation พื้นฐานของคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลย ซึ่งเราต้องยอมรับว่าคนส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะละเลยในเรื่องนี้ค่อนข้างมาก เราคิดว่าสังคมส่วนใหญ่มีความเข้าใจว่าเรื่องพวกนี้มันไม่จำเป็นต้องใช้หรอก เราก็แค่เขียนตาม document มันก็น่าจะจบแล้ว อะไรเทือกๆเนี้ย ซึ่งโอเค เราเชื่อว่าคนแบบนี้ทำงานได้ อ่ะเราเราพูดอย่างนี้ก่อนนะ เราคิดว่าคนที่มี perception แบบนี้สามารถทำงานได้ แต่ปัญหาของการที่เรารู้ครึ่งๆกลางตรงนี้ครับ มันจะมีผลเมื่อเราจำเป็นที่จะต้องแก้ปัญหาอะไรบางอย่างที่มันอาจจะ fit กับ business fit กับ requirement จริงๆ โดยที่ตัว framework หรือว่าตัว tech stack ที่เราใช้อะครับ มันอาจจะไม่ได้ fit กับ requirement ขนาดนั้น อาจจะต้องเอามาโมบางส่วนอะไรแบบนี้ครับ หรือเกิดปัญหา something went wrong ขึ้น ลักษณะแบบนี้ อันเนี้ยอาจจะต้องใช้คนที่เรียนในเชิงของ foundation เข้ามาช่วย เพราะว่าคนพวกนี้มันจะพอ พอเรารู้ไส้อะครับ เรารู้ว่าไอ้นี่มันทำงานยังไงอะเราพอที่จะประเมินได้อย่างรวดเร็วว่า อืม มันน่าจะเกิดจากเรื่องแบบนี้ งั้นเราลองทำแบบนี้ดีไหมอ่า มันจะไม่ใช่แค่ประสบการณ์นะครับ มัน มันจะเป็นเรื่องของ foundation ตรงนี้ด้วย เออ อะไรเทือกๆนี้ เพราะฉะนั้นเราค่อนข้างจะ encourage ให้คนที่กำลังจะเริ่มหัดเขียนโปรแกรมอะครับ เอ่อ เรียนรู้ในเรื่องของ foundation เยอะๆ เรียนรู้ในเรื่องของ logic thinking เรื่องของ principle เบื้องหลังของสิ่งที่เรากำลังใช้งานกันอยู่ว่า เฮ้ย มัน มัน มันมีที่มายังไง มันทำงานยังไง เออ ถึงแม้ว่าเวลาคุณไปทำงานจริงครับ คุณอาจจะไม่ได้ใช้มันโดยตรง แต่เราเชื่อว่า at the end of the day มันจะมีประโยชน์กับตัวคุณแน่นอน one way or another โอเคป่ะ และคำถามหลาย ๆ อันที่เกิดขึ้นในกลุ่มทั้งหลายอะครับ เออเราไป discuss กับคนที่แบบเรียนมาตรง ๆ เลยอะเออ เราทุกคนพร้อมกับเราลงความเห็นตรงกันว่า มันเป็นคำถามของคนที่อาจจะไม่ได้มีความเข้าใจในเรื่องของ foundation มากเพียงพอ จนมันมันเริ่มเป็นปัญหาในหลาย ๆ เรื่องในการทำงานค่อนข้างเยอะเนาะเพราะฉะนั้น <coughs> ทุกคนครับ อย่าละเลย Foundation แล้วก็ภาษาแรกของเราเลือกภาษาที่เรา happy หรือถ้าใครไม่รู้จะเลือกภาษาอะไร ผมแนะนำเริ่มต้นจากภาษา C และเรียนภาษาแรกเรียนเพื่อเข้าใจ concept ของการเขียนโปรแกรมก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ เพราะเราพูดเสมอว่าเพราะ Programming ไม่ใช่ knowledge Programming คือ skill และการที่จะได้มาซึ่ง skill มันเกิดจากการฝึกฝน เกิดจากการใช้งานนะ ไม่มีทางลัด โอเคปะมันไม่มีทางลัด คุณจะต้องหัดเขียนเยอะๆ คุณต้องมีชั่วโมงบินเยอะๆ เพื่อที่คุณจะสามารถเขียนมันได้แบบมีประสิทธิภาพ และเมื่อคุณเข้าใจ concept foundation คุณจะเขียนให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นไปอีก โอเคไหม เพราะฉะนั้นอาชีพนี้มันต้องประกอบด้วยทั้ง หนึ่ง คือประสบการณ์ สอง คือความรู้พื้นฐาน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นฝากทุกคนในเรื่องนี้ด้วยนะครับเรียนถ้าใครมีความคิดเห็นที่อาจจะไม่ตรงกัน คอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างหน่อย เออผมอยากรู้เหมือนกันว่า เออ เรา เรา เราคิดยังไงในเรื่องนี้ โอเคป่ะ เพราะว่า เออ ผม ผมมาจากสายที่แบบเรียนคอมพิวเตอร์มาตรงอ่ะ มันก็จะมีไอเดียอีกแบบหนึ่ง แต่ผมอยากฟังความเห็นของแบบคนที่อาจจะไม่เรียนมาตรงๆอ่ะ คุณอาจจะแบบไปเรียนในคอร์สนั้นมา อาจจะเรียนในคอร์สนี้มา อะไรแบบที่เป็นแอปแอปพลิเคชันเยอะๆอ่ะ เออ แบบอยาก อยากคุยอ่ะว่าคุณคิดยังไงกับ กับ กับ กับเรื่องเนี้ย เออ คอมเมนต์ลงมาคุยกันได้ อยากคุยจริงๆ โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย